สวัสดีครับ พบกันเป็นประจำครับ ทาง Giffarine Channel กับรายการถอดรหัสความสำเร็จครับ รายการที่จะทำให้ท่านสามารถประสบความสำเร็จได้ในการดำเนินธุรกิจกิฟฟารีน จากผู้เชี่ยวชาญทางด้านธุรกิจ และผู้ที่ประสบความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจกิฟฟารีน รายการในวันนี้จะมีอะไรบ้าง ไปติดตามชมตัวอย่างกันครับ
โรคอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องจากการรับประทานอาหารนะคะ มีหลายโรคค่ะ แต่ดิฉันขอพูดถึง หก โรคเรื้อรัง ที่ดิฉันมั่นใจว่าคงไม่มีใครอยากเลือกแม้แต่โรคเดียวนะคะ โรคที่หนึ่งก็คือโรคระบบหัวใจแล้วก็หลอดเลือด โรคที่สองก็คือมะเร็ง โรคต่อมาก็คือโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจ พวกเนี้ยเกี่ยวข้องกับการอาหารการกินทั้งสิ้นนะคะ ต่อมาก็คือโรคกระดูกเปราะกระดูกบางฟันผุนะคะ โรคอ้วนตลอดจนโรคเบาหวาน นี่คือ หก โรคเรื้อรังที่มักจะ เจอเยอะเป็นบ่อย แล้วก็ยังมีโรคต่างๆอีกมากมาย ซึ่งคุยกันวันนี้ สาม ชั่วโมงก็พูดไม่จบ วันนี้ขอคุยสัก หก โรคก่อนนะคะ
แน่นอนครับ คนจะประสบความสำเร็จได้ต้องดูแลตัวเองก่อนนะครับ ดังนั้นช่วงหน้ากลับมาพบกันในรายการถอดรหัสความสำเร็จพักสักครู่ครับ